นี่ก็สวยมากเลยนะครับ
คุณก็หล่อมากเหมือนกันอะ
โอ้น่ารักมากเลยโอ้ย
พ่อคะพ่อพ่อรถเข็นน้องตกน้ำไปแล้วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลูก
ทอฝันนั่นฝีมือแกใช่ไหม
ลูก ลูก
คุณน้าคะคุณน้าไม่รีบลงไปช่วยน้องหนูเหรอคะเดี๋ยวพ่อหนูไม่พอใจอ่ะบอกเลิกคุณน้านะคะ
เดลคะเดี๋ยวฉันลงไปช่วยหานะคะ เดลคะเจอลูกไหมคะ
ไม่เจอเลยบิว
เดลคะเดล หรือว่า ลูกจะจมน้ำตายไปแล้วอะคะเดล
ไม่บิวคุณอย่าพูดอย่างนั้นสิตราบใดที่ผมไม่เจอลูกผมไม่เชื่อว่าลูกผมตายหรอก ไม่
เดล
ลูก
เดล
ลูกพ่อ ลูก
เดลใจเย็นๆนะคะเดล
ลูก
ไม่เป็นไรนะคะเดล
มากับพี่นะ
ลูก บิวไม่เจอลูกเลยอะ เราน่าจะโทรหาตำรวจนะครับเขาจะได้เอานักประดาน้ำมา บิวเดี๋ยวคุณวิ่งเข้าบ้านไปคุณไปโทรหาตำรวจนะแล้วผมไม่งมหาลูกต่อ
ได้ค่ะได้
ลูกพ่อ
คนเก่งไม่ร้องนะคะรอพี่อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่มา
เรื่องอะไรฉันจะต้องโทรหาตำรวจให้โง่ปล่อยให้นางเด็กนั่นมันตายไปดีแล้ว ตัวหารมรดกของฉันจะได้น้อยลง ฮัลโหลค่ะที่รักฉันมีข่าวดีจะมาบอกค่ะ แต่ฉันขอเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็จะไปหาคุณที่บ้านเลยค่ะ ค่ะ
ลูกพ่อ
พ่อคะพ่อพ่อน้องไม่ได้ตกน้ำค่ะแต่น้องอ่ะถูกโจรลักพาตัว
ฮะ เมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรนะลูก
หนูบอกว่าน้องถูกลักพาตัวค่ะพ่อรีบตามหนูมานะคะ
ไปเร็ว
นั่นไงคะพ่อโจรที่มันลักพาตัวน้องไปอ่ะ
สารเลว
เดี๋ยวพ่อคะอย่าพึ่งค่ะพวกมันอาจจะมีกันหลายคนก็ได้นะคะ
งั้นเราต้องหาอาวุธติดตัวกันลูก
พ่อคะ นั่นนาบิวนี่คะ
จริงด้วยลูก นาบิวมาทำอะไรที่นี่
พ่อคะหรือว่านาบิวจะเป็นพวกเดียวกับโจรนั่นน่ะ
ไม่หรอกมั้งลูกนาบิวไม่ใช่คนเลวขนาดนั้นนะลูกทอฝันลูกหยุดใส่ร้ายนาบิวได้แล้วลูก
พ่อคะอย่างนั้นเราตามเข้าไปดูกันเถอะค่ะว่านาบิวมาทำอะไรที่นี่
นั่นน่ะสิพ่อก็อยากรู้เหมือนกันว่านาบิวมาทำอะไรที่นี่ ไปเราไปกัน ไปลูกไป
นี่คุณอย่าบอกนะว่า เด็กนั้นนะคุณไม่ได้เอาไปใส่รถเข็นนะ แต่คุณเอาเด็กนั้นไปทิ้ง นี่คุณไม่กลัวเด็กโดนมดกัดตายหรือว่ามีอะไรฆ่าไปกินเหรอ
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ดีสิคะมือของฉันเนี่ยจะได้ไม่ต้องเปื้อนเลือด ไอเดลมันอยากโง่เองทำไมรถเข็นเปล่าๆตั้งอยู่ตั้งนานแต่มันกลับไม่รู้ว่าลูกของมันเนี่ยโดนฉันกำจัดไปแล้วอะ
คุณนี่มันไม่ธรรมดาเลยจริงๆอะ
ตอนเนี้ยฉันก็กำจัดเสี้ยนหนามไปได้อีกหนึ่งรายทีเนี้ยก็เหลือแต่นางทอฝันแหละนางนี่มันฉลาดซะด้วยสิ คุณฉันว่าเราสองคนน่ะต้องคิดแผนกำจัดนางทอฝันแล้วล่ะ พอกำจัดนางทอฝันเสร็จเนี่ยทีเนี้ยก็จะถึงคิวไอเดล แล้วสมบัติก็จะตกเป็นของบิวคนเดียว
บอกได้เลยว่ารวยแน่นอน
รวยรวย
บิว คุณนี่มันเลวเหมือนที่ทอฝันบอกไว้ไม่มีผิดเลยนะ
นาบิวนี่นาบิวมีชู้เหรอหนูจะไปฟ้องพ่อ
นี่ แกคิดเหรอว่าแกเอาเรื่องฉันไปฟ้องพ่อเนี่ยแล้วพ่อแกเขาจะเชื่อเด็กโง่
บิว ถ้างั้นเนี่ยผมขอตัวก่อนนะ
บิวผมกลับมาแล้วครับ
โอ๊ยโอ๊ยทอฝันอย่าทำนะนะเจ็บทอฝันนะกลัวแล้วปล่อยนะนะทอฝันโอ๊ยทอฝัน เจ็บ โอ๊ยทอฝันอย่าทำนะนะกลัวแล้วทอฝันปล่อยนะนะเจ็บ โอ๊ยทอฝัน
บิว บิว ทอฝันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะบิว
เดลคะทอฝันเขาผลักฉันแล้วก็ตบหน้าฉันด้วยค่ะเขาบอกว่าฉันมาแย่งความรักจากคุณอะ
ทอฝันลูกน้าบิวเขาจะมาเป็นแม่ใหม่ให้หนูนะลูกเขาจะมาช่วยเลี้ยงหนูกับน้องแล้วทำไมหนูทำกับน้าบิวแบบนี้ลูก
แต่มันไม่จริงนะคะพ่อนางเนี่ยมันโกหก
ทอฝัน หยุดก้าวร้าวเดี๋ยวนี้นะลูก
ไม่หยุดก็นางนี่มันโกหกนางนี่มันโกหกอะนางนี่มันโกหก
ทำไมเป็นเด็กแบบนี้ลูกไปใส่ร้ายมันทำไมฮะทำไมเป็นเด็กแบบนี้นะลูกพ่อไม่ได้สอนให้หนูเป็นแบบนี้ บิว คุณทำให้ผมต้องตีทอฝัน แถมคุณยังคิดวางแผนกำจัดลูกผมเพื่อเอาสมบัติผมอ่ะ ผมถามคุณหน่อยนะ จิตใจคุณมันทำด้วยอะไรวะ มันเลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานเลยคุณ
พ่อคะน้องอยู่นี่ค่ะ
ลูก
คือหนูบังเอิญอะเห็นนะบิวเอาน้องไปทิ้งไว้ใต้ต้นไม้อะหนูก็เลยเอาน้องมาซ่อนไว้ที่นี่
ทอฝันนางเด็กสารแหน่
พ่อฝัน พ่อฝันทำไมหนูไม่บอกพ่อตั้งแต่แรกอะลูก
ก็ถ้าหนูบอกพ่อไปตรงๆอ่ะพ่อก็คงไม่เชื่อหนูอ่ะหนูก็เลยต้องพาพ่อมาเห็นด้วยตาตัวเองไงคะ
บิว นอกจากคุณไม่ได้เงินจากผม ผมก็จะฟ้องหย่าคุณด้วย แล้วคุณก็ต้องเข้าคุกด้วยเหมือนกัน
เดวคุณจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ แกนางเด็กสารแหน่ก็แกคนเดียวเลย
หยุดบิวหยุด คุณอย่าคิดว่าจะทำอะไรลูกผมได้นะบิว ไม่งั้นคุณกับผมเห็นดีกันแน่ ทอฝันลูก พ่อขอโทษนะลูก ต่อไปเนี้ยถ้าพ่อจะคบใครเนี่ยพ่อจะพามาให้หนูดูก่อนนะ พ่อสัญญา พ่อไม่อยากเจอ ผู้หญิงเลวๆแบบนี้แล้วลูก
นี่แกด่าฉันเหรอ
เออสิ ผมเลี้ยงคุณดีๆให้เงินคุณใช้สบายๆคุณไม่ชอบอ่ะ ได้บิว คุณก็ไปอยู่กับชู้คุณในคุกแล้วกัน
ทำไงอะ
ไปลูกกลับบ้านเรากันเถอะ
เดว โถ่เว้ย เอาไง
โอ้ยผมไม่รู้
ของดีนะเนี่ย
โห พี่เอโคตรสวยเลยพี่องค์เนี้ย
โอ้ยองค์นั้นมันยังใหม่อยู่เลยอยากได้องค์เก่าๆเว้ย
เป็นไงหนุ่ม ถูกใจองค์ไหนไหม องค์ที่ถืออยู่อ่ะ ถ้าถูกใจอ่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เลย 5,000
ฮะ 5,000เลยเหรอพี่ โอ้ยไม่เอาอะ
เฮ้ย แน่ใจเหรอจะไม่เอาอ่ะ
แน่ใจดิพี่ตั้ง5,000ผมไม่มีปัญญาจ่ายหรอก
เออ ไม่เอาก็ไม่เอา ตามใจ
เอ้ยกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์หายไปไหนวะ
เฮ้ย เป๋าตังค์ของฉันก็หายไปเหมือนกันพี่
ฮะ นี่แกเป็นคนขโมยกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ไปใช่ไหมฮะ
เฮ้ยอ้าวแกพูดอย่างนี้ได้ไงวะ ฉันก็นั่งของฉันอยู่เนี่ยแกก็เห็นอยู่จะขโมยไปตอนไหนวะ
แกขโมยตอนไหนไม่รู้แต่ว่ากระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ของฉันหายไปแกต้องเป็นคนเอาไปแน่ๆ
เฮ้ย พูดอย่างนี้ไม่ถูกนะเว้ย ถ้าไม่เชื่อ คนดูดิ
ไอ้ดิมเอาดิ
เฮ้ยคนดีๆเดี๋ยวโดนตะกรุด
ไม่เจอว่ะพี่
ฮะ <laughs> ก็บอกแล้วไม่มี มันจะมีได้ไงวะในเมื่อข้าวเนี่ยไป โห เสียความรู้สึกว่ะ อุตส่าห์ทำดีทำงานสุจริต กลับมาถูกหาเป็นขโมยซะงั้น กลับดีกว่า ไปแล้วเว้ย
ไปได้ไงวะพี่ บ้าเอ้ยหายไปไหนวะไอ้ดิมช่วยดูใต้โต๊ะดิ มีวะพี่หายไปไหนวะ บ้าเอ้ย
เอาละพี่ เฮ้ย ทำดีมาก <laughs> อ่ะข้าจ้างเอง
ขอบคุณครับพี่
เฮ้ยแต่ตอนเนี้ย เอ็งรีบไปก่อนไปเดี๋ยวคนเห็น
ได้ครับ
<laughs> คุ้มจริงๆเลยว่ะ ได้ทั้งกระเป๋าตังค์ ได้ทั้งมือถือ คุ้มค่าต่อการเสี่ยงเลยเว้ย
สวัสดีค่ะ สนใจดูมือถือเครื่องไหนดีคะ
<laughs> เผอิญผมไม่ได้มาซื้อครับผมจะเอามือถือมาขาย
อ๋อ ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอดูเครื่องหน่อยค่ะ
ได้ครับโอ้ เอ้ยไม่ใช่นี่พระ <laughs> นี่ครับสองเครื่องนี้เลยครับ
นี่คุณเอามือถือที่ไหนมาขายล่ะคะ
อ๋อมือถือผมเองครับ มือที่บ้านมีหลายเครื่องอ่ะก็เลยคิดว่าเอามาขายดีกว่า <laughs> ไม่ทราบว่าสองเครื่องนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันขอเอาเครื่องเนี่ยไปเช็คสภาพดูก่อนนะคะ
ได้ครับ
หายไปไหนวะเนี่ย
ไม่เจอเลยวะพี่ ถ้าเกิดหล่นหายอ่ะป่านเนี้ยผมว่าเราเจอนานแล้วนะ ผมว่าเราโดนขโมยแน่เลยพี่
ไม่ได้การแล้วอย่างนี้ต้องไปแจ้งตำรวจวะ
เฮ้ยพี่เดแจ้งตำรวจไม่ได้พี่ พี่ลืมไปแล้วเหรอว่าโทรศัพท์สองเครื่องนั่นอ่ะเราได้มายังไง
เออว่ะ ถ้าเราไปแจ้งตำรวจนี่นะเราสองคนซวยแน่เลย หายไปไหนวะเนี่ย
สวยแล้วสวยแล้ว
ไอ้น้อง ไอ้น้องมานี่ดิ
ครับพี่
อันนี้พี่ให้เข้ากล่อง
ครับพี่ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
เบ ใครเหรอเมื่อกี้
อ๋อขอทานครับเจ๊พอดีผมเห็นมาป้วนเปี้ยนแถวหน้าร้านอ่ะดูท่าทางแล้วน่าจะหิวผมก็เลยเอาข้าวกล่องให้เขาไปครับ
ดีแล้ว
เฮ้ย ของก็หายแจ้งตำรวจก็แจ้งไม่ได้อีกไอ้บ้าเอ้ย
พี่หรือว่าจะเป็นเวรกรรมที่เราขโมยของคนอื่นมาวะพี่
ไอ้บ้าเอ้ยมึงจะพูดทำไมวะเวรกงเวรกรรมอะไรไม่มีจริงหรอกบ้าบอคอแตก เฮ้ย เฮ้ย ทำไงดีทีนี้เนี่ย
เฮ้ย ทำไมมันนานจังวะ รอนานแล้วนะเนี่ย <laughs> เป็นไงครับ สองเครื่องนี้ ได้ราคาเท่าไหร่ครับ
3 ปี
3 ปี เอ๊ะเดี๋ยวนะครับ ผมถามราคาสองเครื่องนี้3 ปีเลยของคุณ
3 ปีสำหรับหัวขโมยอย่างแกไงที่ต้องเข้าไปนอนในคุก
เฮ้ย
หยุด
โอ้ยคุณตำรวจจับผมทำไมครับเนี่ย
ถามได้จับทำไมจับข้อหารักทรัพย์ไง มือถือ2เครื่องเนี้ยมันมาจากร้านฉันที่หายไปเมื่อวันก่อนที่แท้แกก็เป็นคนขโมยไปนี่เอง
โอ้โห ทำไมมันสู้ขนาดนี้วะเนี่ย
คุณตำรวจคะลากตัวมันไปเข้าคุกเลยค่ะ
เดี๋ยวครับคุณตำรวจเดี๋ยวครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้ขโมยมือถือจากร้านนี้หรอกนะครับคือผมขโมยมาจากผู้ชายคนหนึ่งอะ แล้ว ถ้าผมขโมยจากที่นี่จริงๆอะผมจะมาขายผมถูกจับทำไมอะครับ
ผมว่ามันอาจจะจริงนะครับผู้ชายคนนี้เนี่ยอาจจะขโมยมือถือมาจากขโมยตัวจริงก็ได้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ถ้านายเนี่ยชี้ตัวขโมยตัวจริงให้คุณตำรวจได้เนี่ยฉันจะลดโทษให้นาย
เฮ้ยจริงเหรอครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวนี้เลย ผมพาไปเลยครับ
ไป
โอ้ยไปดิมกลับบ้านดีกว่าว่ะเรื่องโทรศัพท์ช่างแม่งค่อยไปขโมยใหม่
โอเคพี่
เฮ้ย ไป
หยุด อย่าขยับยกมือขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยตำรวจมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
พวกคุณสองคนโดนจับข้อหารักทรัพย์
ที่แท้ก็เป็นฝีมือแกเองเหรอฮะไอ้เบ
เจ๊เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเราไอ้เซียนพระนี่มันอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
ไก่เซียนพระเนี่ยมันขโมยโทรศัพท์ของพวกคุณสองคนไปแล้วก็ไปขายที่ร้านโทรศัพท์ของผู้หญิงคนนี้
โอ้ยไอ้บ้าไอ้โง่ร้านโทรศัพท์มีตั้งเยอะแยะไม่เอาไปขายไปขายร้านนี้ทำไมวะ
โถ่ ก็ใครจะไม่รู้อะว่าโทรศัพท์ที่ฉันขโมยมาจะถูกขโมยมาอีกทีนึง แล้วดันไปขายร้านที่ถูกขโมยมาอีกอะ
พาพวกฉันซวยด้วยเลยไอ้บ้าเอ้ย
สวยจริงๆ
พอกันหมดแล้วแหละ ขี้ขโมยทั้ง3คนเลย ส่วนแกไอเบฉันอุตส่าห์ให้โอกาสแกมาทำงานที่ร้านแต่ฉันไม่นึกเลยว่าแกจะกล้าทำกับฉันแบบนี้ มีงานดีๆทำไม่ชอบชอบไปอยู่ในคุกใช่ไหม
โอ้เจ๊ ผมขอโทษได้ไหมเจ๊ เรื่องนี้เราแล้วกันไปได้ไหมอ่ะผมขอโทษจ้ะยกโทษให้ผมด้วยนะจ๊ะเจ๊
ไม่มีทาง ฉันไม่ให้โอกาสคนเลว
ขอเชิญพวกคุณทั้ง3คนไปโรงพักด้วยครับเชิญครับ
พุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานัง
สวดทำไมครับ
นึกว่าหายตัวได้
เฮ้ย ได้เลยจ้ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เสร็จธุระแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่รีบไปหาเลยนะจ๊ะ
ตั้มเดี๋ยวแกไปบอกมันนะว่ารถมันอะมีปัญหาเดี๋ยวฉันเนี่ยจะขึ้นไปดูบนรถมันก่อน
จ้า
คุณครับคุณครับ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ มีอะไรครับ
รถคุณมีคราบอะไรดำๆไหลออกมาเต็มเลยไม่รู้ครับเนี่ย
เฮ้ย รถเป็นไรวะ ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวครับคุณ นี่คุณจะไปไหนครับแล้วรถคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับเนี่ย
ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่บอกเรื่องรถอ่ะ เดี๋ยวผมจัดการเองแล้วกันเรื่องนี้
เอ้ยคุณครับคุณเดี๋ยวผมพาไปอู่ไหมครับ คุณ
ฮัลโหล ผมจะโทรมาแจ้งว่าตอนนี้เนี่ยรถผมมีปัญหา กำลังจะขับไปที่อู่แถวแถวถนนสามโคกที่เราเคยนัดเจอกันครั้งแรก ยังไงคุณก็ไปเจอผมที่นั่นเลยกันนะครับ
อ๋อครับได้ครับผม
ครับงั้นเอาเป็นว่าถ้าถึงที่หมายเนี่ยเดี๋ยวผมโทรหาอีกรอบนะครับ
ครับเดี๋ยวอีกประมาณ30 นาทีเจอกันนะครับ
น้อง เดี๋ยวน้องดูรถให้พี่หน่อยดิ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร มันมีคราบสีดำกับสีขาวไหลออกมาจากท่อด้วย
ครับครับเดี๋ยวดูให้ครับพี่
ครับ ผมใกล้ถึงที่นัดหมายแล้วครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบออกไป น้อง เดี๋ยวน้องเช็ครถพี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่มา
ครับพี่
แกมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะ
มันนี่เลย
ไป
โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย เบาๆดิเว้ย โอ๊ย
ไป
โอ๊ยเบาๆดิวะเจ็บนะเว้ย โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย เจ็บนะเว้ยเบาๆหน่อยดิวะ
หุบปาก แล้วก็อย่าเล่นตุกติกด้วย ถ้าแกยังไม่อยากตายอ่ะ
เอาคุณเบ เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ แล้วอีนางนี่ใคร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่านางนี่มันเป็นใคร รู้แค่ว่ามันแอบขึ้นมาบนรถผม ผมก็เลยลากตัวมาด้วย เนี่ย แกตอบฉันมาดีนะว่าแกเป็นใคร
เออ เออ
เดี๋ยวที่คุณเบ เรื่องเนี้ยเดี๋ยวคุณค่อยไปเคลียร์เองแล้วกัน เรามาคุยเรื่องของเรากันก่อนดีกว่า ไหนล่ะครับของ ผมขอเช็คของหน่อย เช็คเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะรีบไป เดี๋ยวผมต้องไปส่งของต่อ
เฮ้ย นี่พวกแกค้างาช้างส่งออกนอกประเทศเหรอ พวกแกไม่รู้เหรอ ว่ามันผิดกฎหมาย
นี่มันไม่ใช่เรื่องของแก หุบปากไปซะ เดี๋ยวก่อนนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นางนี่มันเป็นตำรวจเหรอ หน่อย แกกล้ามากนะที่มาคนเดียวอะ นี่คุณเบ เดี๋ยวคุณรีบจัดการรีบเก็บนางนี่เลยนะ ก่อนที่มันจะเอาเรื่องของเราไปบอกพวกมัน
ได้ครับ อยู่ดีไม่ว่าดี
หยุดอย่าขยับ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ วางอาวุธลงซะ ยกมือขึ้น
ขอบใจมากนะ ผู้กองตั้มจ่าเก้า นึกว่าจะมาไม่ทันซะแล้ว
นี่พวกแกรู้แผนฉันได้ไงวะ ฮะ
รู้ได้ยังไงงั้นเหรอ อยากรู้เหรอ ได้ ฉันบอกให้ก็ได้
เออ รู้แล้วนะ ของก็อยู่ที่ฉันนี่แหละ เออแกไม่ต้องกลัวหรอกว่าของมันจะหายอ่ะระดับฉันแล้ว รับรองเลยได้ไหมว่าล็อตนี้เนี่ย ราคาดีแน่นอน และแกก็บอกเขาด้วยแล้วกันนะว่าจะให้ฉันไปเจอเขาที่ไหน
ผู้กอง ผู้กอง
ว่าไงผู้กอง
ฉันมีอะไรให้ดู ฉันว่านะ ไอ้หมอนี่แหละ ที่มันจะทำให้เราเนี่ยสาวไปถึงตัวการใหญ่
นี่พวกเราจะทำไงกันดีครับ อ๋อ ผมนึกออกแล้ว พวกเราปลอมตัวเป็นชาวบ้านไหมครับแล้วก็หลอกไปขึ้นรถมันดีไหมครับ
จะบ้าเหรอ ใครมันจะยอมให้คนไม่รู้จักขึ้นรถไปง่ายๆกันล่ะ
อ๋อ จริงด้วยนะครับ
แต่จะว่าไป ไอ้แผนปลอมตัวเป็นชาวบ้านเนี่ยก็ความคิดไม่เลวนะ แต่ว่าเราเนี่ย ต้องเหนือกว่านั้น
ยังไงครับ งั้นเอาตามแผนผู้กองเลยดีกว่า
โอเค ถ้าอย่างนั้นฉันว่าเรารีบไปพร้อมกันเลยดีกว่า ก่อนที่พวกมันเนี่ยจะไหวตัวทัน
ไปเลยครับ
นะคะ
โธ่ คุณนี่มันโง่จริงๆเลยพาผมซวยไปด้วยเลยเนี่ย
โอ้ยบ้าใครจะไปรู้ว่ามันเป็นตำรวจอะฮะ
นี่ พวกแกเนี่ยไม่ต้องมาข้ามควรเลย ไปกันได้แล้ว สมน้ำหน้า อยากทำผิดกฎหมายดีนัก <laughs> พวกแกเนี่ยติดคุกยาวๆไปเลย ผู้กอง เอาตัวมันไป เดี๋ยวของกลางเนี่ย ฉันถือไปเอง
ไป
ไม่เฮ้ยผมขอเรียกทนายผมขอเรียกทนาย
เดินไป ไป
ไอ้ บ้า
เฮ้ย